5 4 3สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือเจพัท UPDATE XTRA ครับ ประจำวันที่ 27 มิถุนายน 2565 อยู่กับผมโฟมกพลและคุณกองชาววัดเช่นเคยครับ
ครับผม เช่นเคยครับ นะ
วันนี้เป็นเรื่องราววงการโทรทัศน์ของอเมริกานะฮะ
อ่า
เป็นเรื่องของงานประกาศรางวัลนะฮะ
ปกติ เอ็กต้าจะมี
Daytime Emmy Award
อ๋อ Emmy Award
ใช่ฮะ
ยังไงฮะ
งานนี้ก็จะมีงานประกาศรางวัลนะฮะก็ แป๊บนึงนะโอเค อยู่แล้วนะโอเคอยู่แล้ว <laughs>
อ่ะ
งานนี้นะครับก็จะเป็นงานประกาศรางวัลสำหรับรายการโทรทัศน์ที่มีผลงานที่ดียอดเยี่ยมเหมือน อะไรอะโทรทัศน์ทองคำเราอะ
อืม
เหมือนพวกโทรทัศน์ทองคำนาตาล่าอะไรประมาณนั้น นะครับ
อ่า get
ซึ่งตอนนี้ก็เป็นการที่จัดประจำทุกปีอยู่แล้ว นะ
อืม
เขาก็เลยนี่ฮะเขามี ออกมาว่า รางวัลนี้มีอะไรบ้างซึ่งก็จัดไปเมื่อวันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมานะฮะ
นะฮะ
นะครับเขาจัดที่ Pasadena Civic Auditorium นะครับในเมือง Pasadena รัฐแคลิฟอร์เนีย นะฮะถ้าสำหรับวงการเกมโชว์อย่างเดียวเขาก็จะมีพวก อะไรอ่ะเขาจะมีรางวัลเกมโชว์ยอดเยี่ยม
เกมโชว์ยอดเยี่ยม
รางวัลเกมโชว์ยอดเยี่ยมนะฮะอันนี้รายการสำหรับ Daytime ซึ่งเมื่อก่อนก็คือเป็นรายการที่ on เฉพาะตอนกลางวันถึง 6 โมงเย็น
อ่า
แต่ด้วยความที่ยุคสมัยมาเปลี่ยนไปก็มีพวกสตรีมมิ่งก็เป็นรายการที่ดูแล้วน่าจะเหมาะสมกับช่วงเวลาพวกนี้เขาก็เลย คิดอย่างนั้นเอา
อืม อืม
ผลสรุปออกมาว่านะครับรางวัลเกมโชว์ยอดเยี่ยมก็กลายมาเป็น Jeopardy ฮะ
เจป
Jeopardy
าดี้ก็ยินดีด้วย แล้วก็มีอีกสี่ชื่อที่เข้าชิงใช่ไหม Family Feud
ใช่ใช่ มีผู้เข้าชิงนะ
เงี้ย
ชนะ Family Feud
Let's Make a Deal
ใช่
Let's Make a Deal แล้วก็ต้องควบคู่กับ The Price Right ด้วยนะเออ
โอ้ยรายการดีๆเยอะๆเยอะแยะ
เข้าคู่ เข้าคู่ แล้วก็ Wheel of Fortune เออ
นะฮะเรามี Wheel of Fortune มีอะไรเยอะแยะเลยถูกไหม
ใช่
นั่นแหละแล้วก็มี อ๋อแล้วก็มี รางวัลเกมพิธีกรเกมโชว์ยอดเยี่ยม
อ่า
ก็ตกเป็นของสตีฟฮาร์วี
อ่า
จาก Family Feud นะฮะเขาดังอยู่แล้ว
ก็ มาสคอตของ Family Feud ในปัจจุบันนี้แหละนะ
ใช่เป็นมาสคอตเลยนะฮะ
อืม
เขาสู้กับใครเนี่ยเวนเบรดี้จาก Let's Make a Deal นะครับแล้วก็มีรายการใหม่ของ Game Show Network นะฮะ People Puzzler นะครับคุณเรียเรมินายหรือเรมินี่เนี่ยอันนี้อ่านผิดขออภัยด้วยนะฮะ แล้วก็สู้กับแพทซี่แจ็คจาก2เวอร์ชันเลยของ
ครับ
Wheel of Fortune นะฮะทั้งธรรมดาและ Celebrity
เจ๊เค
โอ้โห
เจ๋งว่ะ
ลุงเพชรนี่เหมา2อันเลย
แต่ว่า Wheel of Fortune กับCelebrity มันคือคนละค่ายใช่ไหม คนละค่าย
on คนละที่
ออนคนละที่แต่ค่ายเดียวกันโอเค
ค่ายโซนี่เหมือนกันแต่ on คนละที่เฉยๆนะครับเพราะว่าเวอร์ชัน
อ่า
Celebrity จะ on บนช่อง Network ABC เลย ส่วนแบบธรรมดาก็จะ
อืม
on ช่องท้องถิ่นตามที่ว่าเขาจะ on ลงเวลาไหนเวลาไหนของแต่ละพื้นที่นั้นๆ
อ่า
นะฮะแล้วก็มีอีก แล้วก็จะมีนอกจากเป็น Daytime Emmy Award แล้วเขาก็จะมีพวกCreative Arts and Lifestyle Emmy Award ซึ่งเป็นรางวัลอีกแยกอีกต่างหากนะฮะ
อืม
ซึ่งหนึ่งในนั้นที่น่าสนใจก็จะมี Outstanding นะฮะ Interactive Media for Daytime ก็คือ รางวัลสื่อ Interactive สำหรับออกอากาศตอนกลางวันยอดเยี่ยม
อ่า
ซึ่งผู้ที่ได้ไปคือ You vs Y Out Co นะฮะแบกิวอ่ะ
เอาแบกี้โห
ของแบกิวนะฮะอยู่ใน Netflix นะฮะเขาเป็นผู้ชนะได้ไป
อ๋อ
เขาแข่งกับอีกซีรีส์หนึ่งของ Netflix เหมือนกัน
อ่า
นะฮะนอกจากนี้ก็จะมีรายการทอล์กโชว์ยอดเยี่ยมนะฮะคนที่ได้เป็นเคลลี่คลาร์กสันโชว์นะครับซึ่งรายการนี้ของนางเขาเป็นนักร้องนะเขาเป็นนักร้องเขาได้หลายหลายรางวัลมากเลยนะเท่าที่ดูเนี่ย
อ่า อ่า
ได้หลายรางวัลมากทั้งหมดเลย นอกนั้นก็ไม่มีอะไรพิเศษมากนะครับ
อือ ยูปะทะวายเอาโคนี่ก็โหก็น่าจะสู้กับจระเข้กันมัน <laughs> เลยเนี่ยเออ
อ่าฮะ
ดูนั่นสิครับแม่โอ้แม่สาวน้อย
เออ ก็นั่นแหละแบกิวเสน่ห์เขานะฮะเขาก็ดังชั่วข้ามคืนอ่ะ
เออ ตามทุก
ดังชั่วข้ามคืนเพราะเฮียโนตอุดมเลย
เกียรติอุดม เออ โอ้แม่สาวน้อย
เฮียดมเนี่ยเฮียดม อ่ะ
อืม
นอกจาก Daytime Award นะฮะ ที่เป็นเอมมี่นะ
ครับ
แล้วก็
อืม
พูดถึง Jeopardy ใช่ฮะ Jeopardy ทางโปรดิวเซอร์รายการครับ
กด
คนปัจจุบันไมเคิลเดวิสนะครับ บอกได้สัมภาษณ์หลังจากที่ไปรับรางวัลด้วยตัวเองไงเนี่ย
อ่า อ่า
และด้วยความที่มีกระแสก่อนหน้านี้ที่ว่าเรื่องของความผิดพลาดอะไรต่างอย่างอะไรบางอย่างรวมถึง กระแสด้านลบของคุณมายิมมาลิกนะฮะพิธีกรเวอร์ชันธรรมดาที่ทำอยู่ตอนนี้
อืม อืม
แล้วก็มีเรื่องของดราม่าสะกดผิด <laughs> สะกดผิดก็มี
อ๋อ
สะกดในคำถามก็มี
สะกดผิดที่รายการใช่ปะรายการสะกดผิดใช่ปะ
ใช่ในรายการ นะฮะ
อ่า
เขาบอกว่าไอ้เรื่องพวกเนี้ยมัน โอ้โหมันก็ตามชื่อ Jeopardy แปลว่า นั่นอ่ะ <laughs>
อ่า
ว่าเรือใบ เล่นหายไปแล้ว <laughs> นั่นแหละ
อืม
นั่นแหละมันเป็นเดือนแห่งความโกลาหลความเดือนแปลกประหลาด <laughs> นะฮะ
อ่า
แต่มันแสดง พลังของคนดูอ่ะแล้วรู้ว่าคนดูเขาแคร์รายการเราขนาดไหนอ่ะ
อืม อืม
มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆแล้วดูที่ผ่านมาสิทั้งคุณเมททั้งคุณเอมี่ทั้งคุณแมทเทียคุณไลอัน <laughs> เนี่ยที่ได้สมัยกันเยอะๆเป็นหลักสิบอ่ะ นะฮะทำให้
อืม
รู้สึกว่าเกมมันสุดยอดขนาดไหน
เออ
และทั้งพิธีกรทั้งคุณมายิมทั้งคุณเคนเจนนิงเนี่ยเขาก็ทำได้ดีมากๆเลยทำหน้าที่พิธีกรได้ดีมากนะฮะ
อืม
แล้วเขายังบอกต่ออีกว่า หวังว่าน่าจะมีการประกาศพิธีกรใหม่ เร็วๆนี่แหละเร็วๆนี่แหละ <laughs>
เร็วๆนี้อ่า
ใช่ เร็วๆนี่แหละ เขาบอกอย่างนั้นนะ
อ่า
แล้วก็จะมีแล้วเขายังมีเพลงสำหรับทำ Jeopardy เวอร์ชั่นใหม่ๆอีก
เช็ดเค เวอร์ชันใหม่
เดี๋ยวเซเลบริตี้
เราเคย
นะอะไรนะ
เราเคยเห็นJeopardy ปกติ
ใช่
Rock and Roll
ใช่
เคยเห็น มีอะไรอีกนะถ้าจะไม่ผิดอ่ะ
ถ้าในอดีตก็จะมีนอกจาก
หรือว่า
Rock and Roll ก็จะมีเจฟก็เป็น Jeopardy เด็ก <laughs>
Jeopardy เด็ก
แล้วก็จะมีแบบทัวร์นาเมนต์ต่างๆทัวร์นาเมนต์ teen ทัวร์นาเมนต์ college championship อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้น อ่า
นะซึ่งตอนนี้พวก
เฮ้ยแต่พอบอก
ทัวร์นาเมนต์พิเศษก็จะไปอยู่ช่อง ABC กันหมดแล้ว
อืม
ส่วนเวอร์ชันธรรมดาก็ run กันต่อได้เลย
อืม
นะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวรอดูเวอร์ชันใหม่เดี๋ยวรอเวอร์ชันใหม่
อันนี้เราก็ไม่รู้แต่เขาบอกว่า ทำเวอร์ชันใหม่ก็ต้องมีพิธีกรเพิ่มมาอีก <laughs>
อ่าใช่
เพื่อสื่อถึงเขาบอกว่าสื่อถึงอะไรสื่อถึง คนดูทั้งโลกทั้งประเทศ
อืม
เพื่อให้แฟรนไชส์ของรายการเนี้ยเติบโตกันต่อไปแล้วก็จะได้ขายได้ด้วย
อืม เออ
ใช่เพราะว่าเมื่อก่อน Jeopardy นี่ขายหลายประเทศมากนะเป็น10-20ประเทศอะเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่
นะ ก็มาดูกันว่า Jeopardy เขาจะทำยังไงกันต่อนะครับ
นี่ก็รอให้ไทยซื้ออยู่เนี่ย
ผมก็หวังอย่างนั้นแหละแต่ว่าจะชื่อยังไงเหรอสิ
เออ
<laughs> ผมก็ดู
เออ
ส่วนเวอร์ชันของเราก็เอ้ยเราไม่ค่อยมีเราก็ไม่มีแล้วนี่หว่าจบไปแล้ว
ก็มีแต่เป็น Music Jeopardy ละเออ
อ๋อใช่มี Music Jeopardy อยู่นะครับถ้าใครอยากให้
Music Jep Jeopardy
Jeopardy มาไทยเราดูของเราไปก่อน <laughs> นะฮะเผื่อไม่แน่
ดูของเราไปก่อนนะฮะ
อาจจะเตะตามบริษัทไหนบริษัทหนึ่งแล้วซื้อมาทำ
อ่า
ดีฮะดีฮะ
นะ เอาไป
โอเคเรื่องราว Emmy Award กับ Jeopardy จบไป มาต่อกันที่เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ครับ
วันอาทิตย์ไม่มี วันอาทิตย์มันไม่มีหนังถูกไหม
เมื่อวันอาทิตย์หนัง
วันอาทิตย์ ที่ผ่านมามันไม่มีรายการอะไรเขาฉายหนัง
เมื่อวันอาทิตย์ ฉายหนัง
แต่อาทิตย์หน้าไม่ใช่หนังแล้ว
อ่ามาแล้วนะ
รายการอะไรน่ะ
บิตคอยเชฟไงเออ
สุดยอดเชฟหักเหลี่ยมโหด นะฮะ เป็นการทำหน้าที่อีกครั้งนะฮะของ
นะครับ
เชฟเอียนนะครับโอ้โหเชฟเอียนนี่ไปทุกรายการเลยนะ
ของเฮนรี่คนเนี่ยจะเห็นเชฟคนนี้
ใช่เฮลี่
บ่อย
ไปทุกรายการเลยนะครับตีคู่มากับคุณใบเฟิร์นภัสกรนะฮะนี่ก็ลูกหม้ออีกคนเหมือน
อ่า
นะฮะ
ลูกจะเพราะ พ่อจะตรง จะตรงมกจกอืม
ใช่เป็นลูกหม้อของเฮลี่โคเดียด้วย
ใช่
ถ้าเป็นรายการวาไรตี้นี่คือนางไปหมดเลย
ก็จะเห็นพี่ใบเฟิร์นนี่แหละ
ใช่ใช่นะฮะใครที่จะเชิญเชฟจากทั่วทุกสารทิศนะฮะที่เคยมาออกที่มาจากทุกรายการนะฮะวงเล็บค่ายในค่ายเฮลี่โคเนีย
ใช่เฮนรี่คนเนี่ย นะแล้วก็จะเป็นรายการทำอาหารด้วย
นะครับ
อืม
ถึงแม้บางคนอาจจะมานอกค่ายแต่อย่าลืมว่าเขาเคยมาเชฟกระทะเหล็กมาก่อนนะฮะ
ครับ
ใช่แล้วเขาก็จะไปแข่งขันทำอาหารด้วยการประมูลของประมูลวัตถุดิบหรือประมูลอะไรสักอย่างก็ไม่รู้แต่ด้วยเหรียญครับ
เหรียญ
ด้วยเหรียญ Bitcoin Chef อะไรที่เราสองคนรู้สึกว่ามันน่าดูมากถูกไหม
อืมเออ
เออนะฮะ
เพราะตอนนั้นเราก็เห็นตัวอย่างแล้วเออน่าสนุกดี
ผม ใช่ใช่มี teaser ออกที่มี teaser ตั้งแต่แรกเลยนะครับหลัง
ใช่
MasterChef จบนี่คือวันสองวันนี่คือมาเร็ว <laughs> เร็วมาก
ใช่
คือไม่อยากให้คนดูไปไม่ให้คนดูไปไหนเลย
เออ ให้จดจ่อกับหน้าจอทีวีไง
เออเออมันก็เป็นแผนเขาเนาะ
เออ
นะฮะอ่ะ
นะ
ติดตามกันได้
ก็เท่ากับว่าวันจันทร์ วันเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นเฮลิคเนียเต็มตัวจริงๆ
ใช่เฮลี่คนเดียวเสาร์จะเจอ Iron Chef เชฟกระทะเหล็ก
ไอรอนเชฟ
วันอาทิตย์คุณก็จะเจอกับ
เวอร์ชันใหม่
Bitcoin Chef
บิตคอยเชฟ
นะฮะติดตามกันได้เสาร์อาทิตย์6 โมงช่อง 7 HD นะครับ
เอา นะ ก็เวลานี้แหละเริ่ม3 กรกฎาคมเนาะบิตคอย
เสาร์วันอาทิตย์นี้แหละอยากจะรู้มากว่าอะไรว่ากติกาเป็นยังไงมันจะเหมือนกับรายการต่างประเทศที่เราหมายถึงหรือเปล่า
เชฟ
Cutthroat Kitchen
อืม
เพราะกติกามันก็คล้ายคลึงกันเพราะแต่ Cutthroat เขาจะมีเป็นตังค์ให้เลยตังเงินเป็นก้อนๆนะเป็นเงินสดเลยแล้วประมูลกัน
อืม อ่า
ประมูลเพื่อที่จะเพิ่มอุปสรรคให้กับผู้แข่งขันคนฝ่ายตรงข้าม <laughs> ที่เหลือทั้งหมด
ครับ
แต่พอมาเป็น Bitcoin Chef เนี่ยมันจะเป็นอย่างไร
เออ
จะเหมือนเขาไหมหรือถ้าเหมือนซื้อมาได้เป็นชื่อหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้เราต้องไปดูกันเองนะครับ
เออเพราะหลายรายการที่เขาซื้อก็อาจจะเปลี่ยนชื่อแบบอย่างเช่นอะไรอะซุปตาปาร์ตี้ของช่องวันอะ
ช่อง
Celebrity Game Night อะ
โอ้อันนั้นเขาไม่อยากให้ฮอลลีวูดอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันจะมีฮอลลีวูดทั้งโลกก็ไม่ได้ถูกไหม
เออ
<laughs> เออ เขาก็เลยเป็นซุปตาปาร์ตี้อยู่ก่อนพอมาย้ายช่องมามันจะใช้ชื่อเดิมไม่ได้แล้วอะชื่อมาติดกับช่องนะถูกไหม
เออ
เออมันต้องเป็น Hollywood Game Night Thailand กันแลนด์ว่ากันไป <laughs> นะ
อ่า
อ่ะนานาจิตตัง <laughs> แต่เรื่องนี้ต้องมาดูนะครับว่า Bitcoin Chef เขาจะว่ากันยังไงเนาะ
อืม
อ่ะโอเคเรามา ดูเรื่องของไมค์หมดหนี้ดีกว่าตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะเวลาเราก็ on ทับไมค์หมดหนี้อยู่พอดี
ครับผม
ใช่ไหมล่ะแต่ตอนนี้ ไปดูกันหน่อยว่าตอนนี้ไมค์หมดหนี้ถึงไหนแล้วนะครับ
ล้วงไข่แล้วนะล้วงไข่ละ
อ้าวเขายังเป็นแชมป์อยู่ฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้
177ไอ้ 197
197 แล้วนะ
อ่ะ
197แล้วนะ
ในระหว่างที่ผมก็เปิดรายการ นะถึงแม้ว่าเขาจะเป็นแชมป์นะตอนนี้เขาก็อยู่ในสังกัดยุ้งข้าวเต็มตัวแล้วนะฮะ เขาได้มีเพลงของเขาแล้วนะ
เดี๋ยว เขาจะออกเพลงแล้วนะเพลงจะออกแล้วเนี่ยไม่กี่วันนี้
เขาจะออกเพลงแล้วนะ
เพลงชื่ออะไรนะ
อ่า รักเก่าที่เกาะรัก รักเก่าข้างกองฟาง
ออก เพลงออกวันที่
เพลงจะออกขอดูก่อนพวกผมก็จำไม่ได้
ออกวันที่เท่าไหร่เอ่ย
ปึ๊บปึ๊บ ขออนุญาตดูก่อน
นะฮะ ตอนนี้
30 มิถุนายนนี้ฮะ
อ๋อ30วันพฤหัสเนาะ
เอ๊ะ วันนี้197
98 99 200 เอ๊ะ
198 198 วันที่200สมัยพอดีเลย
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยบังเอิญเป้า
บังเอิญไปเป้า
โอ้โหถ้า200นี่กิฟเป้เลยนะ FC เนี่ย
200สมัยปุ๊บมีเพลงเลย
เออ
เพลง
เอาละเอาละจะจริงหรือเปล่าว่าจะเกงอีกเลย <laughs> เออ อันนี้ก็รอดูกันต่อไปถ้าไม่หมดนี่นะครับถ้าใครยังไม่เบื่ออะไรอันก็ดูกันต่อนะฮะ
ก็ดู นะ
นะครับ
แล้วใครอยากฟังเพลงนะฮะ ก็รอวันที่30มิถุนายนนะฮะ ที่ YouTube ยุ้งข้าวได้ก่อนเนาะ
ครับยุ้งข้าวเรคคอร์ดไปฟังกันได้
นะ
นะฮะอ่ะ
บริหารโดยพี่หม่ำของเรานี่เองนะพี่หม่ำจกมก
ได้ ลุงหม่ำจกมก
ใช่ ผมจะติดเรียกพี่กับทุกคนไง ขอไปด้วย
เออ ไม่แปลกไม่แปลกครับ
ไม่ค่อยเรียก
ไม่เป็นไรครับการเรียกพี่เขามันดี
ชอบติดไง
<laughs> การเรียกพี่เขาดีครับ พี่มันดีนะฮะอ่ะตอนนี้ยังไม่ถึงทุ่มหนึ่งนะฮะเพราะนั้นเราต้องรอดูกันต่อว่าวันนี้เขาจับใครได้เท่าไหร่นะครับ <laughs> อ่ะ
นะตอนนี้350นะครับผม350 บาทนะครับผม
350 บาท
นะรอหลักพันนะ
เดี๋ยวนะฮะทำไมแป๊บนึง
ครับ
อ่ะโอเค อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวต้องให้เตรียมตัวนะครับสำหรับผู้แข่งขันทางบ้านคนต่อไปของควิกควิสตอบเร็วรวยเร็วฮะ
นะกับคุณไผ่ภควัตใช่ปะหรือว่า
ใช่ครับใช่ครับวันนี้เขาจะมาลุ้นเงินสูงสุด50
นะคุณไผ่ภควัต
บาทกันว่าเขาจะสามารถทำได้หรือไม่นะครับอยู่เป็นกำลังใจให้กับเขานะครับอย่าเพิ่งไปไหนเลยจากไลฟ์นี้
ครับ ครับผม
<laughs> นะฮะดูควิกกันก่อนนะฮะก่อนที่จะไปดู
นะ ก็ติดตาม
ฮาร์เป็นลาสวันดี
นะปริศนาฟ้าแลบ
เอ นะฮะดูคลิปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวไปพร้อมกัน นะ
ไปพร้อมกันนะ
เจอกันใหม่วันจันทร์หน้านะครับสำหรับพวกเรานะเจพันอัปเดตต้าและอย่าลืมติดตามอีกนะครับกับเจพันอัปเดตธรรมดาวันเสาร์นะครับ
ครับ
4:20 น.ทาง Fourtytv ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับเราสองคนลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ 1,000 ละ 1,350